สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีพัสดุมาแกะให้ชมกันนะ โอ้ไปสั่งรถเหล็ก Tomica มานะ เออเป็นคันไหน เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับทุกคนนะเออนะครับพี่กิตก็ สั่งตามออนไลน์นะครับเออเราไม่มีเวลาไปซื้อนะบางทีนะครับอืมมีทั้งในแพ็คและนอกแพ็คเอามาดูพี่กิตจัดอะไรมาบ้างอะ โอ้โห มารู้สึกจะมี สามคันนะทุกคนโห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 อะไรกันมั่งนะมาชมกันคัน เนี่ยขอปาดฟืดเลยนะ อืมเดี๋ยววันหลังคงได้เอามารีวิวให้ชมกันอุ๊บอันแรกเป็น Tomica คันสีเหลืองไอ้คุณหน้าคุณตากันไหมทุกคนนี่โอ้โห Lamborghini Urus คันสีเหลืองนะอู้งาน Tomica อู้สวยแจ่มนะ ว้าวสวยสวยใช้ได้ใช้ได้ นะเออ Lamborghini Urus นะทุกคน อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวไม่เข้าพวกนะนี่โอ้ยโคตรสวย อ่ะอันที่สองอ่ะอยู่ในกล่องนะเดี๋ยววันหลังคงมา แกะรีวิวนะนี่เอาให้ดูก่อนว่ามันคืออะไรได้สั่งอะไรมานะครับทุกคนเออบางทีก็สั่งมาจนลืมนะครับยังไม่ได้แกะรีวิว ฮุบ โหอะไรเนี่ยทุกคน Bugatti Veyron โอ้โหคันสีน้ำเงินด้วยโคตรแจ่มกล่องแดง Bugatti Veyron ยังอยู่ในซีลอยู่เลยนะ โอ้สวยใช้ได้นะ นี่หนึ่งต่อหกสิบสองนะ Bugatti Veyron โอ้ยงาน Tomica กล่องแดงโคตรแจ่มนะ เดี๋ยววันหลังคงได้แกะออกมารีวิวให้ชมกันนะโอ้โห Bugatti รถแรงนะครับรถจริงคงไม่มีโอกาสได้ขับได้ซื้อครับซื้อเป็นรถโมเดลงาน Tomica นี่แล้วกันนะครับ Bugatti Veyron อือหือ นะเออมาดูกล่องที่สามจัดอะไรมาอีกกล่องที่สามเนี่ยนะ เออกล่องที่สามเป็นอะไรอ่าเดี๋ยวมาดูกันครับทุกคน โอ้โห ค่อยๆเดี๋ยวจะมาแกะรีวิววันหลังนะครับอันนี้แกะพัสดุให้ดูเป็นอะไรเหรอฟึบ โอ้โห โตโยต้า Hilux ทุกคน โอ้ยคันสีดำนะงาน Tomica นะ โอ้ยโตโยต้า Hilux โคตรเท่อือหือกระบะกระบะ กระบะ Hilux โอ้ยอยู่ในซีลเลยนะเดี๋ยววันหลังมาแกะให้ชมนะครับนี่ก็ จัดมานอนเนาะนะ สามคันนี้ก็เป็น Lamborghini Urus โคตรเท่ Bugatti Veyron แม่แล้วก็นี่ โตโยต้า Hilux แม่ดูวันหลัง มาแกะรีวิวให้ชมกันครับทุกคนครับมันโคตรแจ่มกันทั้งนั้นนะครับทุกคนโอ้โหนะ โอ้โหแจ่มทั้งนั้นเดี๋ยววันหลังคงได้เอามารีวิวให้ชมกันครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ